สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ ที่นี่มีบ้านพักให้นะคะ มีเริ่มต้นหลังละห้าร้อย แต่หลังตรงนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเท่าไหร่ ถ้าอยากถ้าใครอยากกางเต็นท์ก็ต้องแบกเต็นท์ขึ้นมาเองนะคะ ไม่มีให้เช่าค่ะ นี่นะคะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ยอหนึ่งถึงยอสี่ ส่วนมากก็จะไปกางเต็นท์กันที่ยอสองนะคะ ตอนเช้าก็ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอสี่ประมาณสี่กิโลค่ะ ก็ต้องตื่นประมาณตีสี่นะคะ ดูดูท้องฟ้าวันนี้สดใสมากเลยค่ะเฮ้ยตรงนี้ก็สวยนะตอนเช้าเมื่อกี้อะหมอกเพิ่งหายอะตอนนี้บ่ายแก่ๆแดดจัด
อืม
หมอกหายไปหมดแล้ว ตอนที่เรากางเต็นท์หมอกยังมียังสวยอยู่นะ ตอนนี้ท้องฟ้าสวย ตอนเช้าค่อยมาดู
แปดเนาะ
ตอนนี้เราก็จะเดินไปยอสี่นะคะ จุดสุดท้าย ไปค่ะ
มันถามเขาก่อนไหมว่าอาทิตย์ขึ้นดูตรงไหน
ค่ะ อะไรนะ ก็เราอยู่จุดนี้นะคะ จากจุดนี้ไปยอหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็ไปยอสองพันสี่ร้อยเมตร ไปยอสามสี่ สี่พันสี่ร้อยยอสี่ห้าพันสี่ก็ทั้งหมดห้ากิโลนะดิว
อืม
แป๊บเดียวครับห้าโล
ห้าพันสี่ร้อย
เราก็ต้องกลับมาไงกลับมาดูอีกที
จากตรงนี้ไปถึงยอสี่ห้าพันสี่ร้อยเมตรใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ ไม่ นึกว่าบวกไปเรื่อยๆ
อ๋อบวกไปเรื่อยๆครับ
<laughs> ไม่ หมายถึงบวกอันนี้บวกอันนี้
ให้โลเปอร์เซ็นต์ครับตอนนั้น อ๋อครับ
<laughs> ไม่ใช่ ตลก
เราอยู่ตรงนี้พี่เอ็ม
โอเค อ่าใช่ จากจุดนี้ถึงถึงยอสี่ห้ากิโลกว่า
ห้าพันสี่ โอเค
โอเค ไป
แป๊บเดียวครับเดินแป๊บเดียวก็ถึงครับ
ได้ค่ะ
ไปแดง ไป
ขากลับก็สิบโลอะพี่ไปกลับ
ใช่
ครับผมเดินแป๊บเดียวก็ถึง
เอาห้า
สิบเอ็ดโล
ครับ ค่อยๆเดินเล่นไปเรื่อยๆเล่นเล่นไปครับ ไม่ต้องรีบครับ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาแต่ถ้าเราไปกางเต็นท์ยอสองใช่ปะ
ครับผม
จากจากจุดนู้นเราเดินมาก็ไกลอยู่นะ
ครับผม
อืม
แบกเป้
นี่มันสิ้นสุดทางรถ
โอเค
ใช่ครับที่สุดทางรถ
วันนี้มี วันนี้มีคนนำทาง
ประมาณยี่สิบคนครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามีคนนำทางคือ ไอ้แดง แดงหรือดำ ไอ้ด่างแล้วกัน <laughs> ไป คนนำทางหันมายิ้มสิลูก แดง ไอ้แดง นำทางไปแล้ว ไม่สนใจ ไปเลย จากตรงนี้ถึงยอสี่ ก็ห้ากิโลกว่า ห้ากิโลครึ่งนะคะ ไปกันค่ะ ก็มี ตรงนี้ก็มีทางเดินที่สวยงามนะคะ เดินทางสวยๆกันไปก่อน เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพัก อ๋อ ตรงนี้ยอหนึ่งนะคะ อดีตเป็นพระพาที่ประทับของกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ตอนนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักได้นะคะ ไป ดูบ้านพักตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่น อากาศเย็นมากเลยค่ะ ต้นไม้ใหญ่ จากตรงนี้ไปยอสาม ก็สามกิโลเมตรนะคะ นะคะ ก็ส่วนมากก็จะช่วงนี้ก็จะเปิดกลาง ให้กางเต็นท์ที่ยอสองนะคะ ยอสามก็จะเป็นคนละพื้นที่ ยอสามยังไม่เปิดค่ะช่วงนี้ ตอนนี้เราน่าจะถึงยอสามแล้วนะคะ ยอสามจุดยุทธศาสตร์สาม น่าจะเป็นที่สู้รบสมัยก่อนนะคะ เขาเรียกยอคือยุทธศาสตร์ ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีกำแพง ไปดู บ้านพักมิชชั่นขุนตาล มูลนิธิแห่งสภา อ๋อ ตรงนี้เป็นบ้านพักนะคะ บ้านพักมิชชั่นขุนตาลยอสาม จุดยุทธศาสตร์ที่สามยอสาม ก็ถ้าไปยอสี่ ก็อีกหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ยอสี่ ตรงนี้คือยอสาม เอ้า ตรงนี้คือยอสามแล้วค่ะ กางเต็นท์กันตรงไหนอะ ข้างใน
ยอสามมันกลางไม่ได้นี่พี่เอ
กางได้แต่ว่า
นี่ไงมันเขียนลานกลางเต็นท์ข้างในพี่
อ๋อข้างใน กางได้แต่มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ คนจัดการคนละคนกับยอสอง ตอนนี้ยอสามเขาไม่เปิดให้กาง มันคนละพื้นที่กัน อ่า น่าจะกาง กางเต็นท์ด้านในนู่นนะคะยอสาม
มันเขียนอยู่ว่ากางเต็นท์อะเห็นปะลานกางเต็นท์
อ่าน่าจะข้างใน แต่ตอนนี้ไม่ให้กางค่ะ กางได้ยอสอง ยอสี่อีกหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เรามาเดินช่วงบ่ายกันค่ะ ตอนนี้บ่ายสอง กว่าๆ ปกติเขาก็จะกางเต็นท์ที่ยอสอง แล้วก็เดินขึ้นไปยอสี่ตอนเช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ยอสี่จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากค่ะ แต่วันนี้เหมือนเวลาเราไม่พอแล้วก็ กางเต็นท์ที่ จุดกางเต็นท์ที่หนึ่ง แล้วก็เดินมา ยอสี่กันนะคะ เพราะตอนเช้าเราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นอีกจุดหนึ่งแล้วก็ ไปน้ำตกกัน เราก็เลือกเอานะคะ จะไปน้ำตกหรือจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยอสี่ แล้วเราก็เลือกที่จะไป ดูน้ำตกตอนเช้านะคะ แล้วก็เราก็เลยต้องมา ยอสี่ ตอนบ่ายกัน ค่ะ ต้นไม้สวยมาก ตอนนี้แบบว่า บรรยากาศหมอกคลุมไปทั้งเขาแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มมองไม่เห็นทางแล้วนะคะ ฝนตก ทางลื่น ทางมีแต่หมอก ตอนนี้อากาศเย็นมาก เย็นสดชื่น มีกล้วยไม้ด้วย ไม้ป่าขึ้นเองอะ ตอนนี้ไม่มีดอก ธรรมชาติสร้างสรรค์ เดี๋ยวนะ เหมือนคนเลยอะเดี๋ยว เจอศาลาพักใจ ฝั่งโน้นลำพูน ฝั่งโน้นลำปางนะคะ โอเค ตอนนี้ขึ้นเขามาเกือบจะสุดแล้ว เราจะมาชมวิวนะคะ แต่สภาพตอนนี้ชมวิวจริงๆค่ะ วิวฝนตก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  นี่นะ <laughs> ชีวิต จะมาชมวิวพระอาทิตย์ตก แต่เราก็ได้เจอวิว แบบนี้ ก็นั่งพักที่เถียงนาน้อยกันไปนะคะ สบายไป พอฝนซานิดนึงนะคะ เราก็ต้องรีบเดินไปที่ยอดยอสี่นะคะ เดี๋ยวขากลับมันจะมืดนะคะ ยอสี่อีกห้าร้อยเมตรค่ะ ไปไป ตอนนี้ฝนตกนะคะ ดู น้ำไหล เมื่อกี้ฝนตกเราก็เลยแวะพัก ฝนตกแล้วก็แดดออก ครบรสเลยค่ะ ฝนตกด้วย แดดออกด้วย ไป ตรงนี้ก็คือเนินวัดใจนะคะ แบบชันมากจริงๆค่ะ ตรงนี้จะขึ้นถึงยอสี่แล้วนะคะ ตรงนี้หินสวยมากเลยค่ะ มีเฟิร์นขึ้นแบบสวยจริงๆค่ะ ไปต่อกันค่ะ ใกล้จะถึงยอสี่แล้วนะคะ ฝนตกแดดออก เราก็ลุยๆไป ตอนนี้อากาศเย็นมากค่ะ ฝนตกแดดออกแล้วหมอกก็จะตีเข้ามานะคะ เย็นสบาย ห้าร้อยเมตรทำไมไกลจังอะเดี๋ยว ห้าร้อยเมตรที่ไกลมาก โคตรชันเลยอะ ชันไปนู่น เล่นเอาหอบกันเลยทีเดียว คือแสงตรงนี้สวยมากอะทุกคน เมื่อกี้ส่องเข้ามา ตอนที่เขาเลื่อนไปแล้วนะคะ ก็ตอนที่ฝนตกอยู่นะคะ ทั้งฝนตกและแดดออกนะคะ ในใจเราก็คิดว่าสภาพอากาศบรรยากาศแบบนี้เราน่าจะได้เจอสิ่งที่สวยงามอยู่ด้านบนนะคะ
ขอรับแสงแป๊บนึงนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้องรีบเดินขึ้นไปนะคะ แต่เราก็ต้องหยุดชะงักนะคะ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ออกมายนโฉมเต็มที่นะคะ อ่า นี่นะคะ แสงพระอาทิตย์ลอดผ่านต้นไม้มาสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เราก็ต้องหยุดชะงักที่ตรงนี้นะคะ สวยมากจริงๆค่ะ ทางชันมากจริงๆค่ะ ดูวิวด้านล่าง ฟ้าสวยมากเลยค่ะ เฮ้ย รีบขึ้น ถึงแล้วนะคะ ยอสี่ เมื่อกี้เนินวัดใจ เกือบไม่รอด
วัดได้สม สมกับที่วัดใจจริง
เกือบไม่รอดค่ะ มาถึงแล้วนะคะ
แล้วพระอาทิตย์ตกชมตรงไหน
ก็ตรงนั้นน่ะตรงเออ
ตรงที่ไปกินข้าวอะค่ะ
เออร้านกับข้าวเราอ่ะ อืม
พี่เอ็มถ่ายรูปให้หน่อย ไหนลุงอยู่ไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ นั่นไง
ไหน โอ้เห็นแล้ว
ชี้ได้ไหม ทุกคนเห็นลุงไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ฝนตกแดดออกเราก็มักจะเจอรุ้งนะคะ สวยงามจริงๆ แต่เสียดายน้องจะไปแล้ว น้องจะไปแล้ว
เฮ้ยสวยมาก
จุดสูงสุดบนยอดอุทยาน ดอยขุนตาล ฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดลำพูนนะคะ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นจังหวัดลำปางค่ะ สองฝั่ง
คลิปขุนตาลยังไม่จบนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ คลิปหน้าเราก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube อีหล่าขาเลาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าอย่าพลาดนะคะ จะพาไปเที่ยวน้ำตกค่ะ